วันนี้มันก็จะมาแกะอัลบั้มนะฮะลุ้นกันว่าเราจะได้ของครบไหมมาลุ้นกันว่าเราจะได้การ์ดใครเราจะได้การ์ด main เราไหมแต่บ้างดีมากทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูกูเห็นกูเห็นแต่กูไม่บอก
กูเห็นเมื่อกี้กูเห็นนี่ตั้งแต่ว่ากูแบบการ์ดอยู่นี่
เอ้ยมันหล่นไปมันหล่นไปนู่นมันหล่นไปนู่นเลยไหม
อ้า ว อ้าวอ้าวได้พี่นะ หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะพบกับช่วงเพื่อนมาบอก วันนี้มันก็จะมาแกะอัลบั้มนะฮะบอกอัลบั้มที่มาสั่งมานะคะเป็นอัลบั้ม Taste of Love ของ TWICE ก็คือ alcohol free ของเราเองนั่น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 ชื่อ นี่ก็คือกดสั่งไปในเว็บนะมาสั่งไปใน Gmarket เนาะตอนนั้นมีโค้ดส่วนลดแต่ว่าโง่ไงไม่รู้ว่ามีโค้ดส่วนลดก็คือไม่ได้กดโค้ดส่วนลดมานี่นะจ๊ะสภาพกล่องเป็นอย่างนี้ของ Apple Music นะจ๊ะนี่ ก็คือกล่องเยินมากทุกคนคือมาแบบมาเป็นอย่างนี้เว้ยอันนี้เพิ่งแกะเมื่อกี้แต่ว่าตอนมาคือแบบอยู่แค่เนี้ยก็คือแบบของหายได้เลยไม่รู้ไม่รู้ของจะครบไหม
เออ มีมีคนชุบของไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้
อันนี้คือเราฉีดแอลกอฮอล์เข้าไปเองมันก็เลยแบบว่าเละๆหน่อย เราจะมาแกะกันทุกคนว่าเราจะได้ของครบไหม ของพี่กูจะยังอยู่ไหมเนี่ย
คือตอนส่งมาครบแต่ตอนที่คนเอามาส่งครบไปไม่รู้
แต่ คือกูไม่ต้องแกะเลยเว้ย คือแบบมันเปิดออกมาอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นโปสเตอร์เนาะโปสเตอร์ทั้งสามเวอร์เราค่อยแกะ ลุ้นกันว่าเราจะได้ของครบไหม กดไปสามบั้ม เพราะว่าเขามีสามเวอร์เออ
เหลือสองหรือเปล่า
โอเค เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น ช่า สามเวอร์ทุกคนอันนี้เป็นเวอร์ in love มีอะไรไหม อ๋ออันนี้เป็นใบการันตีเฉยมีทุกครั้งที่กดสั่งเองนะจ๊ะถ้าเราสั่งเองก็ได้ของเร็วนะคะ แต่ทุกคนตอนนี้ก็น่าจะสั่งใน Shopee ได้อยู่ไปสั่งได้เร็ว
อันนี้คือมึงได้ก่อนเหรอ
เอาก็กูกดสั่งส่งเครื่องบินมา
อ๋อ
เฮ้ยทุกคนของไม่หายเซตการรอบ pre ยังอยู่เซตรอบ pre นะคะก็คือถ้าใครไม่ได้ pre เนี่ยจะไม่ได้เซตนี้เนาะใครสั่งซื้อที่หลังก็จะไม่ได้เซตนี้นี่ก็จะเป็น Taste อันนี้จะเป็น Fallen นะคะแล้วนี่จะเป็น In Love นะคะ Taste Fallen In Love ก็คือตกหลุมรักเลย เย้ เรามาแกะกันทีละเวอร์เนาะเวอร์นี้แล้วกัน เวอร์ Taste สวยอ่ะคือส่วนตัวชอบชอบปกของเวอร์นี้มากกว่าน่ารักน่าน่ารัก
แล้วข้างในเหมือนกันไหมหรือไม่รู้
ไม่เหมือน
เจ้า
photobook ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ มาลุ้นกันว่าเราจะได้การ์ดใครเราจะได้การ์ด main เราไหมมูครับ main หมายชื่ออะไร
มีนะเชียร์นี่เป็นไงกูรู้นะครับน้องๆจำได้
จำหน้าหรือเปล่ามีนะ โอ้โห
เพราะว่าสวย
งาสวยทุกคนค่ะวงเนี้ยสวยทุกคนค่ะโอ้ย
เชีย
ทุกคน cover ก็คือมีลายโคตรเท่คือตอนแรกคิดว่าเป็น cover ใส
อัลบั้มนี้เท่จริง
เออสวยแล้วแล้วแบบดูลงทุนอ่ะทุกคนดูดิ สวยเนาะดูเหมือนแบบ
เอออันเนี้ยดูดี
แต่บ้างดีมากทุกคนดีอยู่แล้วก็ดีขึ้นไปอีกอุ้ยอันนี้
เชียอันนี้เป็นรูปต้นไม้อันนี้เท่
เช ฟ โอเคเลย
ทุกคนอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะ เพราะว่ามันใสๆหน่อย มันจะสะท้อนสะท้อนนิดนึง
แค่ cover ก็ดีแล้วทุกคน cover ก็คุ้มละหรือว่าอันนี้มันมีลายวะ
มันเป็นลายนั่นไงโฮโลแกรม
อ๋อมันไม่ได้มันเลอะเลอะมันมันคือลายหรือว่าอะไรวะ
ไอโฮโลแกรมรูปที่มึงส่งให้ดูที่พื้นหลังเป็นระยิบระยิบอ่ะ
อ๋อใช่อ๋อตามปกนี่ไง
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ
เออมาเริ่มแกะที่บั้มแรกก่อนแต่ว่าเราจะยังไม่ดูการ์ดนะทุกคนเพราะว่าเราจะมาลุ้นการ์ดกันว่าลุ้นหาอะไรลุ้นลอลิงเราจะมาลุ้นการ์ดกันนะคะว่าเราจะได้การ์ดซ้ำกันหรือเปล่าเบอร์แรกนะคะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ย่า alcohol free นะคะเป็นม็อกเทลนะคะ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูกูเห็นกูเห็นแต่กูไม่บอก
กูเห็นเมื่อกี้กูเห็นในตั้งแต่ว่ากูแบบ
กูเห็นแต่กูไม่บอก กูเห็นแต่กูไม่บอก
ความหมดยัง
ไม่หมด แต่อ่ากูช่วยเอาไว้ที่กูเอาไว้ที่กู
เราเห็นน้องจืดเลยอ่ะ
เอาไว้ที่กู
เราเห็นน้องจืดเฮ้ยเห็นในโค้ดแล้วอันหนึ่งอ่ะอ้าดีดี
มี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 
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูด
กูไม่พูดกูไม่พูด กูไม่พูด กูไม่พูด แต่มี แต่มี เนี่ย
อุ้ยได้น้องแชง ได้ซีดีน้องแชงมาทุกคน และซีดีนี้ฉันก็จะไปเปิด Cry for Me in River ฟังนะทุกคนเพราะว่าอีค่ายมันไม่ลงทุกคนอีค่ายมันไม่ลง นี่นะคะเอ้ยก็คือแบบ เท่มากนะคะโอ้ เอาสวยมาก คืออันเนี้ยรูปนี้ก็คือเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นปกเนาะ โอ้โหโอ้โหพี่นาพี่นา จองจองโคตรเท่จองโคตรสวย สวยค่ะ ทุกคนโมสวยขึ้นเยอะมากมากคือทุกคนสวยขึ้นเว้ยสวยขึ้นเยอะมากแล้วโมโมคือแบบเด่นขึ้นอีกแบบมาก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  คือฉันรักนางมากโอ้มองทำไมคะ คือกูตายเลยทุกคน แม่อุ๊ยลีดจีอุ้ย แม่จะมาฟาดค่ะมงจะมาลง โอ้ จืดน่ารักมาก เวลาจืดกำลังจะมีแบบ Melody Project ทุกคนโอ้โหสวยมากมาก โอ้ดีอ่ะดีมาก โอ้จังนี่ สวยอ่ะคือมีนะแบบผมลองแล้วสวยอ่ะโอ้โอ้ยจังมากอ่ะโอ้ยอัลบั้มนี้คือสวยขึ้นทุกคนจริงๆมีนะ น่ารักเกินไปไหมคะ โอ้ เอากูไปเก็บทีจริงๆกูเลย โอ้โห โอ้ยมันน่ารักอ่ะโอ้ยน่ารักจังเลยครับ โอ้ยดูคือน่ารักมากดูดิค่ะว่าดูเสื้อกับตัวดิสีเดียวกันแล้วเนี่ยดู
จริง
โอ้โหไข่มุกอีกก็คือขาวไปหมดเลยนะคะ
เออ คือแบบไม่รู้ว่าอัลบั้มนี้คือเน้นสีแบบสดใสจนแบบว่าในกล้องคือแทบไม่เห็นแล้วจ้ะ
มาดู โอ้ โอ้โห น้องแชงคือน้องน่ารักขึ้นเยอะมาก โอ้โหโตเป็นสาวแล้วโอ้อ้ำ สวยมากแม่ ปังปังเด้อโอ้โห นี่ไงเดกิลามาเกลิตา โมจิโต้บิสแลนท่านโมโมท่านโมโมสเปนโมซาพินาคลาตาเสียงอะไรของกูเนี่ยอุ้ยดีอะทุกคนบ้านนี้คือดีมากเลยอะ
มึงให้ดูแผ่นอีกที
ให้น้องแชงให้น้องแชง เรามาต่อที่อันสองนะคะคือ Word Fallen นะคะนี่ฮะมันอ่านว่าอะไรวะ Fallen บอกว่าว่าตกหลุมรักอะไรประมาณนี้หรือเปล่าหรือกูก็แปลมั่วเหมือนกันนี่นะคะก็คือเป็นสี ว้าอันนี้เหมือนอยู่ในแบบบาร์แบบ ทึบๆผับหน่อยบาร์แบบเปิดอันนี้ก็คือแบบบาร์ฮาวายบาร์ริมทะเลตอนเช้าอันนี้บาร์ตอนกลางคืนนะฮะ ว้าวเราจะได้การ์ดพีดาวไว้ทุกคน
ความความความมันส่งมาความมันส่งมา
หมดยัง
ยังไม่มีเหี้ยอะไรร่วงลงมาเลยเพื่อน มึงมึงเมื่อกี้เมื่อกี้มีมีมี ไม่เห็นมีเลย
อันนั้นคือเป็นเลนตี้อย่างนั้น
อันนี้ไงกูความมัน
อ๋อ <laughs> การ์ดอยู่นี่
เอ้ยมันหล่นไปมันหล่นไปนู่นมันหล่นไปนู่นเลยไหม
อ้า ว อ้าว ฉันอุ้ยฉันฉันเห็นมันกี่ใบน่ะอยู่ครบไหม
ครบแล้วห้าใบ
อุ้ยเป็นนา นี่เขาพูดว่าเขาเป็นน้องนายอนนะคะไปดูหาดูได้ <laughs> ไม่น่าว่าเป็นน้องนายอย่าเพิ่งพูดอย่าเพิ่งพูด
ไม่ไม่
นี่เราจะมาดูอัลบั้มนี้กันนะทุกคน นี่ อุ้ยอันนี้คือแนวเราหน่อยแนวแบบ dark ๆเลยอ่ะอ๋อแนวแบบไปทองหล่อกับพี่ไม้อะไรประมาณเนี้ย <laughs> แนวมืดๆมันๆหน่อยจ้ะ ทีมมากชุดนี้คือทีมมาก ฉันซื้อฉันซื้อโอเคฉันซื้ออันเนี้ยโอ้โห ไป ไปค่ะอุ้ยคือแบบ background ดีอะรู้สึกแบบฉากดีนะคะใช่ปะ เนี่ยรู้สึกอะไรว่าจะตกหลุมรักโมโมอีกครั้งหนึ่งคือเราจะสลับ main ไปเรื่อยทุกคนจริงๆนะก็คือตอนแรกอะมาแบบโมโมเลยเว้ยคนแรกคือโมโมเลยของเขาอะโอ้โหพี่สา โอ้ยจริง สวยมากเลยคนอะไรเนี่ย โอ้โห น้องดาคืออันนี้คือไม่มีหลอดไฟนะในร้านไม่มีหลอดไฟนะทุกคนไม่ต้องใช้
จริงเพราะว่าน้องในกล้องก็คือ
เริ่มหายไปแล้วและตะจือของเรานะคะก็คือ
หายไปเลย
น่ารักเป็นทุนเดิมแล้วก็เป็นต่อไปนะโอ้โหโอ้โหทำไมคือดีขนาดนี้ดีมาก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  มากมากๆจน
นี่เนี่ยกูชอบกูชอบชุดเซตนี้ตอนที่กูบอก
เออเออ I'm drunk you I'm drunk you
เดี๋ยวกูส่งมึงไปเกาหลีได้บิน
โอ้ยน่ารักอ่ะโอ้โห พี่จองสวยมากเซตเซตนี้สวยมาก ทุกคนเลย โห ทุกคนมาจากซีรีส์ ตาจือเห็นตาจือไหมเห็นตาจือไหม คือแบบรู้สึกเซตนี้ดีเนาะ ชอบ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 เบอร์นี้กว่าเบอร์เมื่อกี้
ชอบชอบเซตนี้
โอ้ยสวยเงี้ยสวยไม่ไหวแล้วดูดิ I'm drunk you ชอบท่านี้มากเลยเออ
แม่งร้องอยู่ท่อนเดียว
โอ้ยเหมือนเวลาไปร้านเหล้าทุกคนแล้วแบบเหมือนช่างกล้องที่ร้านมาแบบถ่ายตามโต๊ะอ่ะ
เออบอกว่าถ่ายรูปไหมครับ
ถ่ายรูปไหมครับแก๊งนางฟ้าดูดิโอ้โห อยู่ร้านไหนกูจะไปอย่างนี้เลยเนี่ยจริงๆใช่แล้วก็จะไปกดไลค์ใน
แล้วก็จะมีคนแชร์รูปเยอะสุด
Facebook นะฮะเออ
เออตามหาวาร์ป
จะดู ใน ไอ จี ใน Facebook ก็อย่างงี้โอ้โห สวยมาก เรียกรถพยาบาลเรียกรถพยาบาลให้กูเดี๋ยวนี้ เนี่ยตอนเนี้ยจริง
ใช่ก็คือบอกว่าเดินมาถ่ายรูปไหมครับ
สุดๆแล้วโอ้โหโอ้โห โอ้ยสวยไม่ไหวโอ้โห ทุกคนดูขายาวขึ้นจริงๆนะทุกคนแบบดีขึ้นอ่ะ
อาจจะเป็นที่ชุด
เออใช่ชุดดีด้วยแหละรู้สึกดีขึ้นเยอะมาก มาเรามาเปิดกันที่เซตสุดท้ายนะฮะ In Love นี่นะฮะสวยอ่ะอุ้ย มาละ
ลวงชัวร์เนี่ย
นี่นี่ หมดละ
มีแผ่นเดียว
โอ้ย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  มึงรู้สึกกูอีกนะรู้สึก
กูว่าซ้ำ
เฮ้ยได้ได้แต่น้องแชงอีกแล้วทุกคนโอ้ยแต่รู้สึกว่าน้องแชงอาจจะรักเรามากเลยไม่ว่าจะบ้านไหนเราแบบจะมีน้องแชงตลอดเลย อันล่าสุดก็มีน้องแชงนะฮะเป็นอันเนี้ยอเล็กโนโนตก็เป็นน้องแชงเหมือนกัน
เอ้ยเอ้ยกูว่า
มึงอย่าทำให้กูดีใจก็นะ อันนี้อันนี้อันนี้มึงอันนี้สวยอันนี้แบบดูหรูอะ
เอออันนี้ดู high-end อันนี้ดู luxury
หรูฮารุฮาราใช่ high-end แต่ว่าพื้นหลังก็โอเคเราจะไม่พูดแล้วกันเนาะโอเคสวยก็คือเราดูที่ member คือสวยค่ะสวยปัง โหแต่พอถ่ายรูปแบบเดี่ยวที่ไม่มีพื้นหลังไอ้นั่นไอ้ระยิบระยับอะสวยมากหรูมาก ไฮมากโอ้ยพี่จองโอ้โห เนี่ยอันนี้ตาโมตกรู้สึกว่าบั้มครั้งนี้คือโมโมตกตกแรงตกแรงมากตกชั้นแรงมากคือตอนเนี้ยแอร์ที่ห้องก็คือเปิดทุกคนแต่แบบเหงื่อหยดติ่งๆเลยกูไม่รู้ว่าเพราะอะไรเพราะกูแบบ
เออ เออมึงมึงร้อนอะไรก่อน
ก็คือแบบอิ่มอกอิ่มใจแบบระทุแบบมันอัดอั้นอะทุกคนมันแบบรอเฝ้ารอนั่นน่ะ ลิจี้สวยมากเอากูไปเก็บดิ
เฮียเฮีย
ก็คือจะเป็นแบบว่า คนอะไรเนี่ยสวยไม่เป็นยาเป็นยัง สวยมากลูก โอ้โหโอ้โหคือน้องช่างอ่ะอันนี้คือสายตาคือ หืมสายตาคือใช้สายตาเก่งมาก น้องเจอคือจะสวยไปไหนคะลูกคือแบบบรรยายไม่ถูกทุกคนความสวยครั้งนี้คือแบบโอ้โห ดีมาก รู้สึกบั้มนี้แบบดีอ่ะชอบบั้มนี้สุดเลยนะซื้อมาเนี่ยอ่ะ ถ้าเกิดเป็นบั้มนี้นะ ทั้งหมดอ่ะขอยก เอ็ม วี นี้แหละขอยกโมโมตอนนี้ขอยกโมโมแบบที่สุดเลย ชอบที่สุดเลยชอบโมโมมากๆโอ้
ดูมีความเปลี่ยนลุคไปเยอะ ใช่ไหม
ก็คือเขาดูมีความแบบจัตุรัสขึ้นมาค่ะ คือโมโมจริงๆก็เปลี่ยนหลายลุคอยู่แบบเป็นแบบอืมน่ารักแล้วก็แบบ fierce fierce ตอนตัดทรงผมทรงผมเมคัสอ่ะโหชอบทรงนั้นมากญี่ปุ่น นี่ แล้วก็ตอนที่มาจุกในนั้นก็น่ารักเนี่ยเอาความระยิบระยับข้างหลังนะเทียบไม่ได้กับความระยิบระยับในตัวเขาเลยอ่ะหัวใจระยิบระยับเลยตอนเนี้ย พูดหัวใจว่า
พูดไม่รู้เรื่อง พูดไม่รู้เรื่อง
หัวใจระยิบระยับ คือคือสวยมากอ่ะนางฟ้านางฟ้าลงมาบนโลกมนุษย์นะฮะชุดดีอ่ะชุดดูแบบดีอ่ะไม่ต้องไม่ต้องแบบเวอร์วังอะไรมากแล้วก็แบบลงตัวกลมกล่อมโอ้ดีทุกคนเลยอ่ะคือเป็นชุดที่แบบใส่ออกนอกบ้านได้ทุกคนก็คือสวยโอ้ยสวยทุกคนเลยอ่ะเป้าหน้าฟ้าประทานรู้จักปะ โอ้ย อือหือโห โคตรสวย
จริง
ฉันอยากได้หน้านี้ค่ะ ดีมาก
กูว่าเซตนี้ดี ดูแบบเรียบหรู
ดูแบบหรูมากไฮ
เออ เรียบหรู
มีนะห่วงนะรู้ป่ะ <laughs> ห่วงได้ไหม อ้ายสวยอะ มา ก็คือไม่ได้แผ่นมีนาทุกคน เรามา trade กันนะคะ เรามา trade กันนะฮะ อันนี้เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะว่าเป็นยังไงก็คือสวยทุกคน
มาถึงช่วงแรนดอมกันจ้า
อ้าวได้มีนะ
ใช่กูบอกแล้วมึงต้องดีใจ
มีโอเคลายเซ็นไงทุกคน อันนี้ก็คือเห็นแล้วเป็นน้องแชงคือกูได้น้องแชงทุกอันนะคะทุกคน น้องแชงเขารักเรา
ตอนนี้มีสามกองนะคะทุกคน ก็คือเป็นจากอันแรก อันสองแล้วก็อันสามนะคะทุกคนเรียงไป
อันแรกคืออันนี้ อันสองอันสามอ่ะ อ่ะเราจะมาเปิดที่อันแรกนะฮะ หนึ่งสองสาม สวยมากสวยสะกดลีจีนะฮะ ตอนนี้เป็นน้องแชงนะฮะ เราจะเปิดให้ครบเป็นน้องสามอันนี้กูได้
มึงตื่นเต้นกว่าคนในคลิปเชื่อกู
กูได้มีนาปะกูได้มีนาปะ
กูไม่อยากพูดให้มึงเสียใจ
ได้พี่จอง ทำไมทำไมครั้งนี้มีนาไม่มาหากูเลยอ่ะ
ไอ้นี่ไงการสุ่มไงการสุ่มมึงมึงต้องดีใจมีทุกกองหรือเปล่าเอ้ยกองตรงกลางไม่มีมั้ง
เออ ซ้ำกันสรุปซ้ำกันต่อโอเคเราจะมาเริ่มอันต่อไปอันนี้เรายังไม่เปิดอุ้ยโมโมโมอันนี้เรายังไม่เปิดเราจะมาเปิดที่เลนติกันนะฮะ
กูว่ามึงมึงอาจจะดีใจนิดนิด
แล้วเป็นโมโม <laughs> อ่ะเริ่มจากอันแรกเป็นเทสนะคะ หนึ่งสองสาม พี่จอ น้องแชง เนี่ยกูบอกแล้วกูได้น้องแชงทุกอย่างพูดเลยคือน้องแชงมามาจริงมาตลอด โห แสดงว่าน้องแชงอะอยากให้เราเอ็นดูเป็นพิเศษอะโอ้ยสวยอะสวยทุกคนเลย
กลางกลางมาดีกลางมาดีเมื่อกี้ข้างใน
อันนี้เป็นพี่จองอันนี้เป็นน้องแชงนะคะ
แล้วจะอินเสิร์ตตอนสุดท้ายให้ดูอีกทีนะคะทุกคน
อันที่สองนะคะก็คือฟอเรนนะฮะ หนึ่งกูได้ใครนะ <laughs> สองสาม จื้อ จูวี จื้อหนึ่งสองสามป้านา จูวีกับป้านา อุ้ยทำไมป้านาเป็นแนวนอนอ่ะอุ้ยดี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 อุ้ย
ข้างมันมีข้างหลังด้วยนะ
ข้างหลังคือ
หยิบออกมาดิการ์ดข้างหลังมันมีข้างหลังเออ
อันนี้ อ๋อก็คือเป็นเหมือนโปสการ์ดข้างหลังไม่ใช่เป็น
กูไม่รู้กูเห็นใบนี้มันร่วงไงกูเลยเห็นใบเดียวว่ามันมีข้างหลัง
ก็ต้องมีทุกใบไปเพื่ออะไรอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อเหรอกูไม่รู้
แต่ว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่าทุกคนเรามาดูกันอ๋อเป็นรูปที่แบบเขาวาดเอง member แต่ละคนวาดทุกคนจะไม่เหมือนกันนี่ อุ้ย ของป้านาจะเป็นแนวนอนนะคะนี่ ของน้องแชนจะเป็นแนวตั้ง อันนี้แบบแอบแอบแบบ มีนางไม่มาหาเราเลยหรออะไรอย่างงี้แต่ก็ได้เมมคนอื่นมาก็ดีใจแล้วทุกคนอย่างน้อยก็แบบได้สนับสนุนเขานะทุกคน โอ้ยชื่อ
ใครมีมีนะก็คือทักมาหาไมค์ได้นะคะทุกคน
trade กันนะคะทุกคน มาอันสุดท้าย กูจะได้ใช่ไหม กูบอกกูต้องดีใจนิดนึงแสดงว่ากูจะได้ใช่ไหมอ่า
กูอาจจะหมายถึงการ์ดที่มึงกองกองอยู่ก็ได้ที่มึงบอกว่าดีใจนิดนึง
เนี่ย สรุปมึงจำหน้ามีนาผิดนี่กูก็คือ
จำได้กูจำได้
อ่ะหนึ่งสองสาม อ้าวโมโมนี่ใช่ไหมอยู่ก็ได้ดีใจโมโมใช่ไหม
ใช่ ที่กูบอกมึงจะดีใจนิดนึง
ใช่ หู หูคือดีมาก
มันมันเป็นแบบโฮโลแกรมด้วยนะ
ใช่ใช่ คือในกล้องจะไม่เห็นโฮโลแกรมหรอ
สามมิติมันก็ต้องพลิกพลิกไง
อ่ะพลิก <laughs> เห็นไหมเห็นความสวยของโมโมไหม หนึ่งสองสามจำปะ
ไม่ซ้ำ
ชนะเหรอ
มึงเปิด
ฮึบ จำน้องแชมป์กูบอกแล้ว ซ้ำอีกแล้วทุกคน
เมื่อกี้มึงมองหน้ากูมึงไม่รู้เหรอว่ามันซ้ำ
โอ้ยการตกคือน้องแชมป์ได้ตลอดเลยโอ้ตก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 
ซ้ำไปแล้วหนึ่งนะทุกคนซ้ำแล้วหนึ่ง
ซ้ำเยอะหน่อยทุกคน มา
การ์ดการ์ดการ์ดก็
อืมแบบมึงพูดดิ เอาล่ะเราจะมาเปิดการ์ดกันนะทุกคน
มึงเชื่อกูอะ
แต่กูก็
แต่มึงดีใจแต่มึงดีใจเชื่อกู
แต่กูก็เห็นแล้วล่ะ เดี๋ยวเราละโอ้โหเริ่มมาด้วยโมโมนะฮะ อ้าโอ้อ้าโอ้ โมโมกับพี่นะ
เห็นไหมกูบอกแล้วมึงดีใจ
โอ้ ดีใจสิ อ้ายชนะโอ้ญี่ปุ่นไล่มาหมดเลย โอ้ เฮ้ยเฮ้ยแล้วก็ตาจือคือได้ inter line inter line แล้วก็คุณน้ำวง leader โอ้โหโอ้โห โหได้ inter line ทุกคนบัมแรกก็คือมาเป็น inter line นะฮะแล้วก็เป็นด้วยลีจีนะฮะโอ้โห ดูเรามาดูอันสองว่าจะซ้ำกันไหมหนึ่งสองสาม เฮ้ยได้ได้ยอน ยังไม่ซ้ำกันยังไม่ซ้ำกันเลยนะฮะ
ยังยังยัง
จองอุ้ยยังไม่ซ้ำกันเลย
เออยังไม่ซ้ำยังไม่ซ้ำ
ยังไม่ซ้ำจริงๆอ่ะ เฮ้ยเหลือปนากับ
กูเป็นคนเลี้ยงกูเป็นคนเลี้ยง
เหลือปนาเหลือปนาปนาใครวะปนากับนะ
ยังไม่ซ้ำ มึงเปิดปุ๊บมึงเปิดมือปุ๊บมึงเจอแล้วมึงเปิดเจอมือปุ๊บมึงเจอเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฉันจะได้ member ครบลูก้าจริงๆเนี่ย อ้าย อ้ายอ้ายอ้าย
พอ
อ้ายไม่มีจอ แสดงว่าไม่ซ้ำทุกคนเรายังได้ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ
หรือว่าไม่ซ้ำวะหรือว่ามันแค่ชุดเดียวกันวะ
เออชุดเดียวแต่คนละแอคไง
อ๋อ
เฮ้ยถ้ากูได้ไม่ซ้ำกันก็คือเป็นบุญนะ โห อ้าว ทุกคนคือไม่ซ้ำกันเลยอู้อู้
ตอนนี้ยังไม่ ตอนนี้ไม่ทำ
อู้ อ้าย ไม่ซ้ำเลยเลย
ตอนนี้ยัง ตอนนี้ยัง ไปเร็ว
ก็นะก็คือจะขอให้เป็นมีนะทุกบั้มเลยไม่ได้แล้วแหละ ลิจีคุณลิจีมาทุกบั้มเลยเอ้ยไม่ใช่บั้มสองลิจีนะฮะ ปั๊บอ้ายอ้ายมีนะมาทุกบั้มจริงๆด้วยอ้ายแล้วก็ไม่ซ้ำกันเลยหูหูหู
สิบห้าใบไม่ซ้ำเลย
ใช่ไม่ซ้ำกันเลย
แต้มบุญมันสูง แต้มบุญมันสูง
สูงจริงๆเลยอะมา
อู้เยอะมาก ได้กี่อัน
ใช่ ก็ได้อย่างอันใช่
สาม
มาที่มันเยอะเพราะมันวนวนกันหลายรอบ
เออมันม้วนหลายรอบ
เฮ้ยอันไหนสวยสุดคิดว่าจริงๆอะรูปมันก็เหมือนปกแหละ คิดว่าไหนสวยสุดมันจะมีแนวตั้งแนวตั้งแนวนอน
กูกูชอบสีน้ำเงิน อู้ใหญ่มากจริง เออ อันนี้ เอ้ยเนี่ย กูบอกแล้วกูชอบเวอร์นี้ กูชอบชุด
เห็นหน้ากูปะ
ไม่เห็น เห็นแต่โป๊ตเพราะโป๊ตบังมือหมดแล้ว
ชอบวันนี้
เอ้ยแต่อ๋อกางเกงขาวอะ
วันนี้ได้ feel อยู่ทะเลอ่ะ สวยอ่ะ สวยทุกคนเลย อืมตัวสุดท้าย
น้องกระดาษยับ น้องกระดาษยับ
น้องกระดาษน้องรีวิวยับนะฮะ สวยมาก โอ้โห ไปค่ะ เราต้องติดให้ทั่วห้องถึงแม้ว่าห้องเราจะไม่เหลือพื้นที่เราก็ตามเราจะติดยังเพดานห้องเพดานห้อง
สร้างบ้านใหม่ แนะนำสร้างบ้านใหม่
เราจะติดยันเพดานห้องเราจะติดยันผนังห้องนะคะทุกคน ทุกคนคะก็ใครใครซื้อมาแล้วก็พร้อม trade ก็คือ trade กันมาได้นะคะแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ไปซื้อนะคะใครที่ยังไม่ได้อุดหนุนน้องๆนะก็สามารถตามหาตามร้านต่างๆที่เขา pre-order มาแล้วนะคะก็คือไปกดสั่งกันได้นะช่วยกันสนับสนุนน้องๆนะคะคือน้องๆเก่งมากมีอะไรเราก็จะมาอัปเดตกันนะคะทุกคน เราก็คือแบบมือสมัครเล่นก็อยากจะแบบอุดหนุนน้องๆได้เราแบบอาจจะยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ก็มีอะไรก็ขายกันมาได้นะคะ คือแบบ รักมากเป็นคนคลั่งรัก
จริง กู กูก็การันตี
โอเควันนี้ก็แบบมาเปิดเผย สิ่งที่แบบรอมาแสนนานความในใจโอ้โหแบบ ขอบคุณนะคะที่คนที่รอดูนะคะแล้วเราจะรอดูว่าครั้งหน้านะคะเราจะเยียร์บั้มของใครอีกเราจะมาแกะของใครอีกแล้วเราจะมาแบบเลี้ยงอะไรอีกนะคะติดตามกันด้วยนะคะ แล้วมาพบกับมานะคะผู้เป็นติ่งมือใหม่นะคะ <laughs> นั่นแหละ อ่ะฮะขายมาได้นะคะ
ถ้าอะไรดีขายกันเข้ามาได้นะคะ เราพร้อมจะกดและเปย์เสมอ
ใช่ ไม่พร้อมเปย์แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าก็จะ
มึงก็เปย์ตลอดอยู่ดี หลายๆด้อมขายมาได้เลยนะ ไม่จะไม่ว่าจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไร เกาหลี ทีแบบว่า K-pop T-pop ซีรีส์วายอะไรก็ตาม เพราะว่าในช่องเรามีแบบหลากหลายสไตล์
ใช่ เพราะเรามาในภาษา The Buddy Story เราคือเพื่อนกันนะฮะเราต้องไปขายเพื่อนนะฮะโอเคเจอกันครั้งหน้าบ๊ายบาย